ทำอะไรอยู่ครับ คุยกับผู้หญิงอยู่ครับ
เปล่าครับ
เคยได้ช็อกโกแลตกี่อันในวันเด็ก
วาเลน
ไม่ไม่เคยเลยครับ
วาเลนไทน์
มีแฟนยังตอนเนี้ย
ยัง ใช่
ใครหล่อกว่ากันครับ
みんなかっこいいです。じゃあお名前を教えてください。
ชนาธิป สงกราสิน ที่จะได้กลับไปเล่นทีมชาติไทยนะครับ ดีใจมากๆครับที่ได้กลับไปเป็นตัวแทนของประเทศไทย
เออสัญญากับผมว่าจะได้ number one ครับ
ครับแน่นอนครับพวกพวกเราจะเอาแชมป์กลับมาให้คนไทยแล้วก็วอซีบอยให้ได้ครับ
สัญญาครับ 何してますか？
何もしないよ。
ทำอะไรอยู่
ไม่ทำอะไร
ทำอะไรอยู่ครับ คุยกับผู้หญิงอยู่ครับ
เปล่าครับเหนื่อย
<laughs>
วันนี้
ไหนครับ สิงคโปร์ไปวันไหนครับ
ไปพรุ่งนี้เช้าครับ
ครับสู้ๆนะครับ
ขอบคุณครับ ขอบคุณ Wasabi Boy นะครับอุตส่าห์พามากับ
ครับ
รุ่นพี่โชชิโมจิ
ครับ
นี่ทรงผมไม่ตัดผมเลย
ส่งผมเดี๋ยวค่อยตัดครับเป็นเออมีเออร้านบอกว่าที่เก่งที่สุดในจังหวัดไซตามะก็เลยอยากลองไปดู
ยังไม่ อ๋อ
มีคนเยอะมาก
ผมทรงใหม่ หล่อไหมเนี่ย ไม่รู้
เออถ้าสมมติว่าเออไปเขาทำเออได้แต่มันจะมีทรงผมที่โรงเรียนจำกัดคือ เออห้ามเปลี่ยนสีแล้วก็
เหรอ ก็เปลี่ยนเหมือนป้าป้าติ
เกมวันนี้เป็นไงบ้างครับ
โอเคครับ ดีมากครับ
คอนซาโดเรชนะ แล้วก็ชนาธิปพีเจ assist ด้วยครับ
ครับ
lucky assist
โอเค <laughs>
じゃあ今日の試合を振り返ってเกมวันนี้เป็นไงบ้างครับ
ก็เป็นเกมที่ยากครับวันนี้
ครับ
เพราะว่า เอ่อ เขาเรียกว่าอะไร อีก อีกฝั่งหนึ่ง Yokohama FC เขาก็อยากชนะ เราก็อยากชนะ แต่ว่ามันเป็นเกมที่ค่อนข้างที่จะเล่นยากนิดหนึ่ง
ครับแต่ดูทุกคนเล่นอย่างจริงจังมากเลยครับ
อา
ปีหนึ่งปีนี้เป็นไงบ้างครับ
ก็ เป็นปีที่ก็มีอาการบาดเจ็บค่อนข้างเยอะเหมือนกันครับ ก็เพิ่งจะมาตอนช่วงท้ายๆฤดูกาล อาการบาดเจ็บก็หาย แล้วก็ได้กลับมาลงเล่น ก็รู้สึกดีใจครับ
ครับ
แล้วก็ อ่า ก็ต้องสู้กันต่อไปปีหน้า
ครับ
ด้วยครับ
ครับ แล้วก็ซูซูกิครับสู้ๆด้วยครับ หนึ่งปีนี้เป็นไงบ้าง
ผมไม่ได้ดูเจลีกทั้งหมดนะครับ แต่รู้สึกว่าแถวๆหลังมันเป็นเกมที่จริงจังก็ร้อนร้อนมากเลยนะครับ น่าสนุกเลยนะครับ
สาวญี่ปุ่นสวยปะ
ครับ
ชอบสาวญี่ปุ่นหรือสาวไทย
ญี่ปุ่น ชอบ
ทำไมทำไมอ่ะ
แต่เดส
ป๊าป๊าแม่เป็นคนไทยไม่ใช่เหรอทำไมไม่ชอบผู้หญิงไทย
ชอบอันนั้นนิสัยของคนไทย นิสัยชอบนิสัยคนไทยนะครับ
เหรอ
คนญี่ปุ่น คนญี่ปุ่น
ก็
เอ่อ
ก็มีคนญี่ปุ่นคนคนไทยคนไม่เห็นเป็นไร
ครับ
เชื่อพี่ดิดีบอกป๊าป๊า
ครับ
ป๊าป๊าชะไลไหม
ババ見てみるไหม
ต้องชะไล
No, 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 no.
บอกมานะครับพ่อบอกว่าได้ช็อกโกแลตสักหนึ่งร้อยอันในวันวาเลนไทน์
วาเลนไทน์ได้ช็อกโกแลตเยอะมาก
เคยได้ช็อกโกแลตกี่อันในวัน
วาเลน
ไม่ไม่เคยเลยครับ
วาเลนไทน์
<laughs>
ผมลืมบรรยากาศแบบนั้นไปหมดแล้วครับ
เออ
ไม่มีบรรยากาศ
แก่แล้ว
แย่
อาจจะเป็นโรค
แล้วได้ช็อกโกแลตเปล่าวันอะวาเลนไทน์
ผมยังไม่เคยได้
ไม่เคย
เนี่ยปีนี้ไงผู้หญิงไม่ชอบอ่ะ
ไม่
ทำไมล่ะ
ผมไม่ค่อยมี เอ่อ ผมไม่ค่อยเป็น mood maker ในห้อง
นะ
ต่อไปเดี๋ยวก็เป็นวาซาบิบอยดังเลย
ครับถ้าดังถ้าดังเดี๋ยวมีคนมา
คนต้องมาชอบ มีแฟนยังตอนเนี้ย
ยัง <laughs> ไม่รู้หรอกว่าใครชอบผมในห้อง
ปานกลาง
ไม่รู้ว่าใครเกลียดผมในห้องไงมันเมื่ออยู่ห้องอื่นมันยากไงว่าจะคิดว่ารู้สึกอย่างไรกับตัวเอง ไม่รู้ว่าชอบตัวเองเลย
เหรออืมพูดไทยรู้เรื่องหมดเลย
อ๋อ เอ่อ ผมห้องผมมี เอ่อ คนใหม่เข้ามาแล้วก็เขาบอกว่ามาจากกรุงเทพ
คนไทยอ่ะ
เอ่อ อาจจะเป็นคนญี่ปุ่น นามสกุลก็คนญี่ปุ่น
อ๋อผู้หญิงอ่ะ
เออ ใช่ครับ
อ้าวไม่ไปออกเดทกับเขาอ่ะ
ไม่ครับ เออ
ต้องจีบแล้วใช่ป่ะ
เพราะเพราะเออเพราะเออ
ต้องจีบ
ちょっと一回止めよう。
シンガポールなんですけど、シンガポール大変。
シンガポール結構厳しいんで鼻だと思います。じゃないと入国できない。
だけ
<laughs> それがね、できないんですよ。
なんで
もし陽性だった時がね、ちょっと。
これ、だ誰、え先生がやってるの？
あ、私がやります。はい。
อันนี้หมอหมอหมอทำให้
<laughs>
先生怖いな。
โอ้ชอบ鹿島。
弱い。
<laughs>
鹿島弱い。
弱いですか？
あ、こコンサドーレさんの
えー、
コンサドーレさん選手も
北海道ザロで一番。
ちょっと検索してみます。
一番、そう、お、お父さんに言ってあげてください。
一番、
一番。
北海道のチームですか？
北海道コンサドーレ。
コンサ
コンサドーレ。
コンサドーレ。
あなた、今日は帰るお父さん来て、
うん。
チャナティップ
そう、チャナティ。
わかりました。
知ってますか？
チャナティップさん、メモしとこうかな。
メモしといてください。ほんとしといてください。
チャナティップさん。
お父さん喜ぶと思います。
でもいい機会。
えー、私結構貴重な体験ですね。
そうです、そうです。鼻をブリブリできる。
<laughs> ありがとうございます。
ありがとうございます。
はい。
ใครหล่อกว่ากันครับ
誰が一番かっこいいですか？オッケー、なろう、なろう。
えー、でもみんなかっこいいです。 <laughs> あゆです。
จะไปเลยนะครับ
じゃあ、お名前を教えてください。
ชนาธิป
はい。
สงกราสิน
ありがとうございます。誕生日教えてください。
โก
はい。
จูกาสึ
オーケー です。
いちきゅうきゅうきゅうさん年
ありがとうございます。すごいですね、日本語。
そうだね。
え、
よん、よん、よ年半ね。
うん。
よねんはんですか？
はい。
わお。え、ずっと日本ですか？
あの、
ずっと
えー、すごい。
札幌
ずっと札幌。
行ったことある？
ないんです。
ない？
はい。
何？
な、な、先生、なんでし仕事ばっかりですか？
めっちゃいい。
そうですね。
先生もタムガンだくマーガして。
忙しい？
え、
いや、大変ね、これ。
忙しいです。でも、いつか行ってみたいです、札幌。
ああ、いいですね。
ご飯美味しいって聞いて。
ご飯おいしい。
今、雪。
雪降ってます？
はい。
わお、
そうです、すごいです。
大変ですね。
もう、うん、うん。え、
雪めっちゃ可愛い。
かわいい。
かわいい。
うん。
かわいい。
<laughs> せ、先生ってどっちがかわいい？雪。
ああ。
そこはちょっと、
これ、いや、あれよ、あの、田んぼは雪、もうじゅっぷんね。
ちょっと強めに。
やばい、怖い。
先生です、先生です。
そしたらマスクしてもらって。
ไม่อยากเห็นหน้าหรอ ให้ถอดไหม
顔見たい。
やったことあります？初めて？あ、一回だけ。
一年は一回だけ。
あ、そうなんです。
でも、あー、
すごいね。
あ
じゃあカメラ、カメラ、スイカ、スイカ。
ー、やば。あー、ที่สโมสรเขาให้ทำเองที่มันเป็นแบบเล็กๆทำแบบนี้
うん。
แต่ว่า
あ、なんかね、ちっちゃいので、自分ではやらされてるんですって、毎週。
怖い怖い。
ちょっと、ちょっとだけにしてください。
怖いや。やば。優しいお願いします。
頑張ります。
タイの、タイ代表のキャプテン。
そう、キャプテンチームキャプテン。そうでしょ。
そうだね。うん、嘘。
じゃあ、上向いてもらって、えっと、マスクの中で口開けといてください。
はい、เปิด เปิดเปิดปากในมาสครับ
どうしますか？こっちの鼻でいきますね。ごめんなさい。
ด้านขวาหรือด้านซ้าย
うん。一回だけ。
はい。
うん。なんで、ちょっと頑張って。 <laughs> はいと。頑張ってください。
やば。
オーケー ですか？
เปิดปากครับ
いきます。
ちょ、ちょ、ちょっと待って。怖いな。やばいわ。
ทำได้นั่น
じゃあ、いきますよ。
いち、にの。はい、終わりです。お疲れ様でした。ティッシュどうぞ。お疲れ様でした。お上手でした。お疲れ様です。はい、こちらにどうぞ。終わりです。お疲れ様でした。
怖いな、あなた。
私？
わずかで。
はい、いただいて大丈夫なので。
あ、もうこのまま帰って、
バイバイ。
で、電話かかってこない限りは明日の朝そこに証明書を。あ、わかりました。先生、
はい。はい、ください。
ありがとうございます。
いいんですか？
いいですよ、はい。
ありがとうございます。
またね。
<laughs>
あら。
かっこいいですよ、マスター。
かっこいいですね。
何これ。
あ
ありがとうございました。
りがとうございました。すいません、長い時間。
ありがとうございます。
ありがとうございます。
チケット。チケット。
พวกเราไปสนามสนามตอนที่
ซัปโปโรโดม
ใส่ซัปโปโรโดมแล้วก็ไปสัมภาษณ์คนมานะครับ แล้วก็ให้เขาเขียน
อ่า ให้กำลังใจพี่เจ
ใช่ครับ แล้วก็เสร็จ
うん。
ไรนิ่ง
そう、来年、来年チャナ僕ได้หรือยังครับ
ไปปีหน้าเล่นที่ไหนอะครับ เล่นที่สโมสรไหน
เล่นที่
ตอนนี้ไปทีมชาติไทยนะครับ
ครับ
แล้วก็รู้สึกอย่างไรบ้างครับ
ก็รู้สึกตื่นเต้นมาก ๆ ครับที่
อย่าลืมกด subscribe แล้วก็กดไลค์นะครับ แล้วก็กระดิ่งด้วยนะครับ